ผมอยากเห็นการเสิร์ฟที่แท้จริงของคุณอเล็กซ์มาก่อนเลย เอาแบบเต็มแรงมาก่อนเลย ไม่ไหว ไม่ไหว เอาครึ่งเดียวก่อน เอาครึ่งเดียวเลย เอาครึ่งเดียวเลย
ทำไมคุณหลบอ่ะ
ลุย
ไป เฮ้ยลง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไป brother brother มาเถอะ คนนี้ ไอ้คนนี้อเล็กซ์เรนเดล
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ดีใจที่ได้เจอครับดีใจจริงๆเราเจอกันล่าสุดคือไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือป่ะ
ใช่ใช่ครับที่ทองสมิธ
จากนั้นก็กินมาตลอดเลยชอบมากเลยขอบคุณที่แนะนำวันนี้จะบอกว่าดีใจเพราะว่าวันนี้จะได้เจอนอกจากเจอเราแล้วเนี่ยวันนี้เรียกว่าเป็นเกียรติจริงๆของรายการเสือร้องไห้นะครับกับประเทศไทยเราที่ต้อนรับนักเทนนิสระดับโลกถ้าไม่ใช่ Invitation Tour แบบนี้เขาจะไม่มานะเราไม่มีแกรนด์สแลมเราไม่มีออสเตรเลียนโอเพ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขารายการใหญ่ๆเผื่อมากโปรระดับโลกจริงๆ number one number two เขาจะไม่มาแต่นี่เขามาเป็น invitation ที่มาจริงเพื่อต้อนรับการท่องเที่ยวของประเทศไทยที่กลับมาท่องเที่ยวนะครับใหญ่จริงๆเป็นเคยดูฟอร์มของคนนี้ไหม
เคยดูอยู่บ้างครับเคยดูอยู่บ้างเมื่อคืนก็เพิ่งแข่ง
ก็ดู
เมื่อคืนก็ดู
คนแรกก่อนนะเป็น คนที่เรียกว่าเป็นหัวใจสิงห์หัวใจพยัคฆ์ในวงการเทนนิสเขาเรียกว่าเขาเป็นเจ้าชายเป็น GOAT เลยนะเป็น GOAT ของวงการเทนนิสอันดับหนึ่งตลอดกาลเป็นคนที่ตีสวยวงสวิงดี Please welcome โรเจอร์ เฟเดอเรอร์
Hello hello hello
ตัวจริงโรเจอร์เฟเดอเรอร์ตัวจริง
Nice to see you. Nice to see you. Everyone, hey, hello. Hello there. Yeah, the Thai fan.
Yeah,
Yeah.
You very famous in Thailand.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
โรเจอร์นี่แต่งตัวเหมือน
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับใช่
ตอนแรกนี่พูดภาษาไทยได้
เอาคุณไปสอนภาษาไทยหมดเหรอเนี่ย
Yes, I live in พังงา
พังงาอ๋อ you love island island ไง
โอ้ย very good อยู่ไทยมาพักนึงแล้ว
ภาษาเพิ่งเริ่มภาษาไทยมากเลยตอน
แรกบอกให้แต่งตัวเป็นเฟเดอเรอร์เสร็จแล้วเอาคาร์ดิแกนให้กูตอนนี้กูเป็นมาเรียชาราโปวาแล้ว
มาเรียชาราโปวา ตอนแรกอะเด็กๆก็มีพี่ชายตอนนี้ลูกผมมีพี่สาว
ไม่ต้องขำ ไอ้นอกกล้องเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงขอโชว์วงสวิงนิดนึง
ได้ดิได้ดิได้ดิ
โอเค
ได้เลยวงสวิง
เสียงได้อยู่เหมือนอยู่ครับ
ขอเลยนะ อย่าตีโดนกล้องนั้นพอนี่คนหนึ่งโอ้โหคนนี้ คุณนี่ก็ระดับโลกนะอยู่เนี่ย number one นะแต่ตอนนี้หยุดลงมาแล้วขอเสียงตบมือเขาหน่อยครับ เฮ้ย เอาละจับมือแล้วสวัสดีครับเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว
ราฟาเอล
ราฟาเอลนาดาล
No, no, no ดึงดาว
Hey, you have three rackets, right?
Yes, this is for in case this one broke นะ
เออใช่ใช่เพราะระดับโลกบางทีมัน
โอเคโอเค
เขาต้องมีหลายอันใช่
ใช่ไหม มันหลายอันหลายอัน
เปลี่ยนต้องเปลี่ยนแร็กเก็ต
แล้วบางทีโหมดตีมาอีกก็ต้องตี
Special one here. อันนี้ buff ตีแล้วติดสายฟ้า เพิ่มค่าพลังการโจมตี Very good, you can buy at ตลาดนัด
ไอตัวนี้ก็อยู่พังงาไอตัวนี้ก็อยู่ตลาดนัดนี่ไม้หนึ่งอ่ะตีได้ไหม
อุ้ยเอ้ยตีได้จริงๆเหรอวะ
เฮ้ยตีได้เหรอ อ้าวพังแล้ว
พังแล้วพังแล้วเฮ้ย ขาดแล้วขาดแล้วเพราะฉะนั้นใครที่มีข้อสงสัยในใจว่าเฮ้ยไอ้แร็กเก็ตตียุงอันนี้เอามาตีจริงได้เปล่าไม่ได้
ปกตินี่เราตีเทนนิสมานานยัง
คือจริงๆตีตั้งแต่เด็กๆแล้วครับแต่ว่าเพิ่งมาตีจริงๆ อีกทีหนึ่งอ่ะก็เนี่ยก่อนโควิดประมาณ2 ปีแล้วครับ
เอ้าแล้วก่อนหน้านี้ทำไมถึงห่างเหินบางสิ่งนี้ไป
คือเตะบอลแล้วก็เล่นกีฬาอื่นๆ
อ๋อเหรอเพราะว่าภาพของเรานี่คือภาพคนแบบนักบอลเลยนะ
ใช่ครับ ใช่แต่ก็ยังเตะอยู่ยังเตะอยู่ยังชอบอยู่
ถ้าคุณเคยดูบอลที่รวมดาราช่อง 3 แล้วเห็นตอนอเล็กลงคุณจะเห็นว่านี่คือคนที่เตะจริงจัง stamina สูง แล้วเคยไปเตะบอลกับเขาทีหนึ่งไปเล่นกับโตโตกับอเล็กเป็นคนที่เหมือนแบบเหมือนกินยาอะไรมาก่อนเล่นอ่ะคือวิ่งขึ้นวิ่งลง
คน try hard คน try hard
try hard ในด้านกีฬาเตะกัน2ชั่วโมง3ชั่วโมงนะเตะเสร็จทุกคนเหนื่อยหมดโตยังไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆเลย6-7
try hard
ชั่วโมงไม่รู้เสพอะไรมาเหมือนกัน แต่อย่างหนึ่งที่อเล็กบอกเมื่อกี้คือบอกว่าเอ้ยตอนเนี้ยเหมือนแบบเล่นบอลไม่ค่อยไหวแล้ว
คือเล่นไหวครับแต่ว่าถ้าร่างกายไม่ได้ดีจริงๆแบบเหมือนไม่ได้เล่นนานๆแล้วกลับไปเล่นอย่างเงี้ยมันจะเจ็บ
เพราะมันเป็นกีฬาปะทะ
ใช่มันเป็นกีฬาที่ปะทะแล้วก็แล้ววิธีของเราคือใช้ speed แต่พอมาเทนนิสแล้วเรารู้สึกว่ามันได้ทั้งร่างกายได้ทั้งหัวใจที่ดีได้เหงื่อได้สังคมกับคน 2-3 คนอย่างฟุตบอลมันต้องแบบรอให้นัดพร้อมกัน20 คนอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงอันนี้จริงจริงคุณเคยตีเทนนิสกันไหมสองคน
ใช่ไหมครับ
2 ทีในชีวิต
จับแร็กเก็ตครั้งแรก
ไม่เคยเหมือนกันผมเคยไปแบบไปเล่นตามภาษาตอนวัยรุ่นอะผมก็ไปทุกที่อะก็ไปเทนนิสเห็นเพื่อนก็ตีเทนนิสลงไปเลยถ้าคุณดูอยู่ผมบอกนะเทนนิสเป็นกีฬาที่โคตรยากลูกมันเร็ว
หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเหมือนแบดมินตันเปล่าวะ
No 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 no
ไม่เหมือนกีฬามีไม้เหมือนกัน
คุณดูสนามดีๆก่อนคอร์ตเทนนิสเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณ3เท่าของคอร์ตแบด
คอร์ตแบดน่าจะประมาณนี้แถวๆนี้
ยาย
ค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างต้องใช้ ร่างกายในการขึ้นลงอยู่ตลอดเวลาครับแล้วใช้ทั้งหมดเลยตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่าง
ใช้ด้วยเหรอฮะ
บางทีครับ
เอามาดาวมาดาว
พอเล็กพูดอ่ะมันเป็นขึ้นหน้าเน็ตลงมาข้างหลังถ้าเป็นไอเราพูดนะมันเป็นกีฬาที่ต้องขึ้นลงตลอดเวลา
มันเหนื่อยจริงนะมันเป็นกีฬาที่เหนื่อยมาก
เหนื่อยครับเหนื่อยครับ
เหนื่อยมากๆแล้วลูกอ่ะมัน speed ของบอลมันเร็วถ้าไม่เชื่อมันยากยังไงเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวให้เรา1-1กับใครสักคนเอา1-1ก่อนเอาเจอ1-1 ก่อน
จี้เลยจี้ไปเลย
จี้เลย
เป้าหมายของผมในวันนี้เลยอยากจะให้พี่ๆ3คนเจอผม
โอ้
ใช่ไหม
คุณดูถูกพวกเรามากไป พวกเราใช้อุปกรณ์ทุกอย่างในตัวเราเป็น
เอางี้ดีกว่าในบรรดาแก๊งเราผมว่าคุณน่ะ โอ้ยดีด้วย
ผมชอบเหลือเกินที่คุณเปิดก่อนเลย
คุณอ่ะเป็นคนที่ดูแข็งแรงสุดในกลุ่มเราคนดูได้รู้ว่าเฮ้ยมันยากยังไง
ผมอยากเห็นการเสิร์ฟที่แท้จริงของคุณอเล็กซ์มาก่อนเลยเอาแบบเต็มแรงมาก่อนเลย
ล่อเต็มแข้งนะเต็มข้อล่อเต็มแข้งนะ
ไม่ไหว ไม่ไหว เอาครึ่งเดียวก่อน เอาครึ่งเดียวเลยเอาครึ่งเดียวเลย
บอลโคตรเร็วเลย
เอาครึ่งเดียว เอาครึ่งเดียวของเมื่อกี้ อันนี้แรงไป
แป๊บนะ บอลโคตรเร็วเลยมันจะเร็วเลยขนาดนั้นเนี่ยเอาตี
ลงไหมครับ
ดูในทีวีไม่เร็วขนาดนี้นะ
เร็วลูกมันถึงบอกว่าเทนนิสมันเร็ว
เฮ้ย กลัว
มิสเตอร์เรนเดลชุดเสิร์ฟ
โอเคมา
เฮ้ยลงเฮ้ย เฮ้ยได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 15-0 15-0ขอโทษนะโคตรฟุกเลย โคตรฟุกเลย อ๋อ15 15ลงโอ้ยสวย เอ้ย เอ้ยไปไหนตีไปไหน
You see Rafael Nadal is very strong. You see my arm, my right arm is bigger than my left arm.
Because
muscle.
สวยสวยดิ
ลง
ไม่ลงโอ้ย40 15โอ้ยนี่เขาแซบรับให้เขารับ
ได้อยู่
เฮ้ยคนเดียวไม่ได้มันต้องมีคนช่วยข้างหน้าเราต้อง3คน
ไม่ไหวว่ะดูแล้วโหดว่ะไม่ไหว
นี่คืออเล็กตีชงมาเพื่อให้ตีกลับด้วยนะ
ใช่เมื่อกี้คุณออกไปแล้วเขาตีให้นะเหมือนเขาตอนนี้เขาเหมือนเป็นครูสอนเทนนิสอะที่พยายามช่วยคุณอยู่อะ
ธรรมดาเขาเล่นกันกี่เซตอะ
เล่นถึง6อะครับ6เกมอะครับ
มา
เอาละเอาละเอาละ ตอนแรกกูระแวงแค่ฝั่งนู้น คราวนี้กูต้องระแวงข้างหลังกูด้วยนะ
เอา
แล้ว
เอาเลย ไอ้
เฮ้ยดูด
เฮ้ยได้แล้ว
เว้ย
แล้วเว้ย
เอาหน่อยได้เนี่ยไอ้หลังเนี่ย
เกือบแล้ว
นี่
เกมขอประชุมแป๊บนะเฮ้ยมานี่ไปนี่แป๊บนึงมานี่เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวเสิร์ฟเป็นปะ
ไม่อยากจะบอกว่าก่อนวันที่มาถ่ายเนี่ยผมไปนี่มาแล้วเว้ยคือมันต้องอย่างนี้เว้ย
เสิร์ฟเป็นเหรอ
เฮ้ยเป็น
งั้นคุณไปเสิร์ฟได้ไหม
ได้เฮ้ย เอาโชว์
เฮ้ยผ่าน
ได้ครับ
ฟ้าเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่งเลย15-0
เราเสียแต้มใช่ไหม
เราเสียแต้มแล้ว
มึงเสิร์ฟเป็นเปล่า มึงเสิร์ฟเป็นป่ะมึงเสิร์ฟดิ เนี่ยแหละมันเหมือนชลาปว่าตรงนี้แหละ
ไม่ผ่าน
เฮ้ยลงว่าได้แล้วได้แล้ว
ลง ไอ้นี่ เฮ้ย
โอ้
30-0เฮ้ยสวย
ลงแล้วลงแล้ว ตีอ้วนโอ้ยหลบทำไมเราทำไมหลบอ่ะ
ไปเอา
ทำไมคุณหลบอ่ะ
หลบทำไม
ผมกะว่าให้เขาเล่นไงจังหวะคุณน่าจะเล่นดีกว่า
ไม่ใช่ฟรีคิก ไม่ใช่ฟรีคิกไม่ต้องหลบบอล
หลอกไงหลอกไง มาเรีย
เป็นไงล่ะลูกเนี้ยได้เสียงกรี๊ด
ขอโทษจะโดนกล้องเอา
ได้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 อยู่
เอีย ลง
เปล่า
เกมจบ 2-0
เนี่ย มันเล่นแล้วดูถูกพวกเรารู้ป่ะตอนเสิร์ฟอะเสิร์ฟแบบ พวกเนี้ยไม่ผ่านกูหรอก
เอ้า
ทำไมคุณหลบอ่ะลุย
สวย ไป
ไอ้
บ้า เฮ้ยลง
เออ
หลบ ไม่ต้องดีใจมาก เหมือนนักชกเขาลื่นน้ำลายตัวเองแล้วล้มลงไปเราไม่ต้องดีใจ
เอา
นี่หยอดด้วยเป็นไงล่ะ
สวยงาม ลุย
ไป brother brother ไอ้ brother
ไม่เราแพ้ไปแล้วเราแพ้ไปแล้ว
What you doing man?
กูขอโทษกูวิ่งไม่ทัน เฮ้ยสวย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ โทษนะ มึงเอาธรรมดาให้ผ่านก่อน
เฮ้ย
สวย
เฮ้ยมันตีดีรับดี
เฮ้ย
เฮ้ยสวย
คนนี้ ไอ้คนนี้ กูหวังไว้เยอะเลยกับมึง
ขอน้ำเปล่าหน่อย ขอน้ำหน่อย เฮ้ยผ่านเว้ย
ได้เว้ยได้เว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสวย 15-0
เฮ้ย
เฮ้ยผ่านเว้ย เฮ้ย เฮ้ยลง
ได้เว้ยได้เว้ย
เฮ้ย
ทำท่าอย่างนี้ดิจับแร็กเก็ตอย่างนี้ทำท่าอย่างนี้ แปะเอาเส้นเล็กเล็กน้ำ
ไอ้นี่หลบนะ เฮ้ยฟาว40
มึงคัดเองเลยเหรอ
เฮ้ยผ่าน
ได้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  โค้ช
เฮ้ยเฮ้ย
มันเป็นรูอ่ะมันเป็นรูเห็นรูป่ะ
ไอ้นี่รับเงินไอ้นี่รับเงิน
คุณเห็นป่ะพอรูมาผมอเล็กมองหน้าผมเลย มึงโดนกูไอ้อ้วน4 เกม 4-0 แล้ว
ฮะเหรอ โหคุณคือแม็กควายของวงการเทนนิสไอ้นี่คือแม็กควายของวงการเทนนิส
ฮึบหน่อยฮึบหน่อยมา
มา
เน็ต first serve
เน็ต เน็ตเน็ตเน็ต กู ลืมไปกูรับไม่ได้ต้องเป็นมึงรับ
first serve
มาแล้วรับ
เอ้ยอันนี้ถูกใช่ป่ะลง
ถูกแล้วลงเลยลงเลย
เอาเหรอ กู <laughs> โทษที โว้เฮ้ยเฮ้ยรับได้ อย่าเชื่อ ไปพี่ป๋องพี่ป๋อง
เกือบแล้วเกือบดีแล้วพี่
คุณ โอ้โหไอ้นั้นไม่มามันสวมบทบาทไปในนั้นป่ะ แล้ว
40-0
อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอเล็กเครื่องติดแล้ววะ
ก็ติดแล้ว
เฮ้ยเครื่องติดแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเครื่องติดแล้ว
เฮ้ยลูกนี้เขาไม่กล้าเสิร์ฟแรงแล้วเว้ยเดี๋ยวฟาวเว้ย เขาเสิร์ฟฟาวแล้วเว้ย
เฮ้ยโยนไปกลัวเดี๋ยวไปกลัวเลย
กดดันกดดันดิ
ไม่กล้าเสิร์ฟแรงหรอก
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้า
เอาเอา
ไม่สู้เหรอ พี่โค้ด
เฮ้ย
อย่างนี้คุณมองจบแล้ว
ฟรีคิกอ่ะเขาวิ่งคนหนึ่งหลอกก่อนให้ตัวตี
พักก่อน พักก่อน
ไม่ไหวแล้ว
ถึงตอนนี้จะ 5-0 แต่ว่า มันสามารถกลับมาได้เว้ย 6-5 เป็นไปได้
ฮะเดี๋ยว
เดี๋ยวเราพลิกกลับมาชนะอเล็กทีเดียวเลย 1 2 3 4 5 6
แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วขอดื่มอะไรหน่อยได้ไหม
ผมมีตัวช่วยที่จะทำให้ทุกคน สามารถฮึบและไปต่อไว้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อยู่ตรงนี้แล้วครับโต๊ะตัวนี้เอง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
เฮ้ย เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยคุณจี้อยู่ในกล่องวะเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ยพรีเซนเตอร์
เฮ้ย นี่ผมได้ดูโฆษณาตัวล่าสุดน่ารักมากเลยอ่ะอันนี้คืออะไรครับอะไร
อันนี้คือแบรนด์ซุปไก่สกัดครับก็จะช่วย boost พลังร่างกายแล้วก็หัวของเราด้วยครับผมใช่ครับผม เมื่อไหร่ที่เราแบบรู้สึกไม่สบายหรือรู้สึกแบบว่าเหนื่อยหรือล้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราแบบกระปรี้กระเป๋ามากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องดื่มแบบว่าเป็นช็อตไปเลยถนัดไหมครับ
อุ้ยถนัดคนนี้เขาดื่มเป็นช็อตอยู่แล้วคิดถึงตอนสมัยก่อนที่แบบช่วง
เรียบร้อย
entrance ช่วงสอบช่วงนั้นผมจะกินแบรนด์ซุปไก่สกัดตลอดทำให้รู้สึกว่าอีกวันหนึ่งมันมีความมั่นใจมีพลังมันสดชื่น
มันฮึบ สุดท้ายแล้วก็คือใช้ได้กับทุกอย่างไม่ว่าเหตุผลในการฮึบของคุณคืออะไรแม่พอเป็นเราพูดแล้วมันก็ดูแปลกๆไม่ว่าคุณจะฮึบเพื่ออ่านหนังสือฮึบเพื่อขับรถฮึบเพื่อแบบเลี้ยงลูกหรือฮึบเพื่ออะไรก็แล้วแต่แบรนด์ซุปไก่สกัดสักแกรกหนึ่ง
มาดูน่าเกลียด เอ้ยเราก็อย่าลืมยกสคริปต์หน่อย
สูดหายใจฮึบแล้วดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดเมื่อจะฮึบนึกถึงแบรนด์จะบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้เย็นๆอย่างนี้กินง่ายจริง
แล้วเสียงเขาจะเพราะมากครับพี่ ได้ไหม
เสียงเขาดีจริงเสียงเขาดีจริงฟังแล้วสดชื่นเอาเฮ้ยเอาสักเซตนึงไปเอาทั้งเกมนึงเอาสักเกมนึง
เสียงเขาดีจริงครับ อีกสักเซตหนึ่ง
เฮ้ยไป
สักเกมนึง
มาฮึบต่อ
พวกเรา
ฮึบฮึบหน่อยฮึบฮึบฮึบ
ดื่มแบรนด์แล้วพร้อมอ่ะ
พร้อมพร้อม
ไม่โดนตัวไหนมา
มาเอาไปไหนแล้ววะอะไรก็
ตั้งเดิน
มา เฮ้ยลง
ไป อ้วนทำไรอ่ะ
ไม่ขอโทษ
อ้นทำไร
คุณดื่มแบรนด์ไปแล้ว
คุณดื่มร้านอ่ะ
มันก็จะโฆษณาจริงกันไปที่กินแบนเสร็จแล้วเด็กตีนะ
โอเค
อันนี้ดื่มแบนแล้วดื่มแบนแล้วเฮ้ยผ่าน
สวย
นี่
ลุยสวยนี่ลูกหมู
ไปนั่งข้างๆเลย ออกไปข้างนอกเลยไปกินกะเพราร้านนั้นก็ได้อร่อยร้านนั้นอ่ะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
สวย
ไม่ไหวไม่ทัน
จริงๆต้องผมรับแหละ
ไป สวย
ตีมา ไอ้ เจ๊
เกมแล้วเหรอ
เหมือนอเล็กอยากจะพูดต่อว่าเกมแล้วเหรอ
เกมแล้วเหรอ
เหงื่อผมยังไม่ออกเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
เราจะมีจับมือตอนจบ
จับมือนะครับผมขอบคุณครับ
คุณไม่ต้องไปจับมือเรา
เฮ้ย good game
Good game good game
เป็นเกมที่ซูซีผมกล่าวว่าใน Grand Slam นาเราจะได้เจอกัน
โอเค
และผมจะได้เก็บบอลให้คุณ
โอเค
อ่ะสรุปว่าวันนี้อเล็กชนะ
แบรนด์ซุปไก่สกัดเนี่ยมันช่วยได้จริงๆนะกระปี้กระเป๋า
ช่วยในด้านความกระปรี้กระเป๋าเท่านั้น
แต่เทคนิคก็ตรงๆจะมาทำเป็นกินแล้วทำว่าตีชนะมันก็คงไม่ใช่แพ้อยู่ดี
ใช่คือพี่ต้องแบบว่าสุดให้ใจก่อนทีนึงแล้วก็
เรียวๆไป
ฮึบทีแล้วก็ตี อย่างงี
มาเป็นเปิดอันตี้เลยว่ะ
ต้องเรียกว่าแบรนด์ซุปไก่สกัดช่วยให้คุณฮึบได้ส่วน skill เนี่ยก็แล้วแต่ว่าเฮ้ยคุณขับรถว่ายน้ำคุณอะไรก็เรื่องของคุณ สูดหายใจหนึ่งฮึบ
ที่เหลือก็เป็นเรื่องกิจกรรมที่มันเหมาะสมกับความสามารถของคุณ
ปกติเทนนิสจริงแล้วเหนื่อยเหมือนกันเนาะ
เหนื่อยครับแต่มันเป็นกีฬาที่ต้องฮึบอยู่ตลอดเวลา
เอางี้ คุณอยากตีเดี่ยวกับเขาปะล่ะคุณจะรู้เลยว่าเหนื่อยแบบเหนื่อยจริงๆแล้วลองให้อเล็กโยกดูไม่ได้ตีให้ตีกลับอ่ะ
คือเมื่อกี้จริงๆผมก็รู้วงการบันเทิงมันแบบ
คุณจะบอกว่าคุณไม่เอาจริง เม้มปากนะผมเห็นตอนคุณจะตีคุณเม้มปากแบบ แล้วลูกไปนู่นแล้วนะ
อ้าวดีวันนี้มาเจออะไรสนุกมากเลยนะก็คราวหน้าผมว่าจะเจอกลับไปกินดีกว่าผมพูดตรงๆเอาจริงๆวันนี้ไม่มีแรงละแต่อยากสู้นะผมขอสู้เขาหนึ่งหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวลองสักเกมหนึ่ง
ตะกี้มันอาจจะแบบลังเลว่าให้ลูกนี้เราเล่นเอ๊ะเขาเล่นทำให้แบบพี่โค้ชยังแบบสวิงไม่เต็มที่แต่ตัดสินใจไม่เด็ดขาด
เดี๋ยวเอาแบรนด์ใส่ถุงน้ำเกลือต่อสายเข้ามาที่พี่หน่อย มาขอลองหน่อยมา
เอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยเอาเรื่อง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 
ดื่มแบรนด์ครับทุกคนดื่มแบรนด์สกัดครับ Come on Come on
อเล็กอเล็กอเล็กตีจริงเลยจบจริงแล้ว
โอเค
ไอ้ Come on กลัวแล้ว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  ไม่เอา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 ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว